หลังไม่มีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ เพชรสยามจอพัทริยา ติดเลยนะครับ นักมวยทางด้านมุมน้ำเงินจากอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม ขอเสียงปรบมือต้อนรับเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์
ก็ เห็นเพชรจัดเพชรนะครับคู่นี้ เพื่อเป็นเกียรติให้กับนักมวย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ช่อง
และเป็นกำลังใจ
YouTube เหยี่ยวดาวมวยสยามนะครับ นี่ขอนำท่านกลับเข้าสู่การแข่งขัน
ขอกราบเรียนเชิญคุณวินัยมีชัย อดีตประธานหอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญ
ศึกรวมพลคนอำนาจเจริญครับ
ขึ้นมอบพวงมาลัยกับมวยคู่นี้
ดาวรุ่งเกียรติเพชรนักบินอะไหล่ยนต์
เรียนเชิญครับ
สจรวันครับโดยโปรโมเตอร์ท่าน
นี่ครับ
ศักดาจันเทวานะครับเดินทางมาถึงตรงนี้
ผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองอำนาจเจริญของเราให้การสนับสนุนเต็มอัตราศึกนะครับ
เป็นคู่ที่ 2ครับ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเพชรสยาม
เพื่อขับเคลื่อนมวยไทยเพื่อปลุกกระแสวงการมวยไทยของภาคอีสานเราครับ
จอพัทริยากีฬาสยามเจอกับเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ครับ
ขอบคุณนะครับ ท่านอดีตประธานหอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับนี่ท่านอดีตประธานหอการค้า
คุณวินัยมีชัยขอบคุณครับ
จังหวัดอำนาจเจริญครับท่านวินัยมีชัยครับ
ครับ เอานี่ท่านว่าที่สสเมืองอำนาจเจริญบอกขอมอบด้วยคนนี่
นี่ว่าที่สส เมืองอำนาจเจริญครับ
ปรบมือให้ท่านหน่อยครับไม่มีท่านเราก็ไม่ได้ชมมวยในวันนี้นะครับ
ขอบคุณ
ว่าที่สสศักดา
พ่อแพทย์
ครับ
เสียงพบพันม่วงนะครับ
จันเทวาบอกว่าผมมอบบ้างสิ
ครับมีอะไรที่ท่านทำไม่ได้ครับนี่ให้กำลังใจนะครับ
ใจถึงพึ่งได้คือเขา
อะไรที่ถูกต้องท่านทำครับเพื่อพี่น้องเพื่อวงการมวย
นี่ครับ ประธานหอการค้าครับ
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ
แล้วก็ท่านศักดาจันเทวาว่าที่สสครับว่าที่สสครับ
นี่คือสจของท่านนะครับ
อำนาจเจริญครับ
เรา
คบง่ายใช้คล่อง
ต้องการคนแบบนี้ครับ
เนี่ยคบง่ายใช้คล่อง
คนนี้หัวใจใหญ่กว่าตับเลยครับวลีของผมเลยครับ
ใช้ได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเดียว
ตีกลองขึ้นเลยครับไหว้ครูครับกรรมการชี้ขาดบนทีคู่นี้เป็นกรรมการทรงพลกิจเกียรติ
เดินทางมาถึงตรงนี้เป็นคู่ไฮไลท์ของมวยไทยเจ็ดสีครับ
นี่ผู้สนับสนุนมาอีกแล้วครับสองท่าน
แดงก็คือเพชรสยามจอ
หมวดนี้ทัพฟ้าครับ ต้องมาให้กำลังใจ
พัทริ
และ
โปรโมเตอร์ผู้จัดวันนี้ด้วยครับ
ยากีฬาสยามนะครับ
คุณสัญญา
นี่ซ้อมอยู่กับ
อินอ่อน
โอ้มาคู่กันแล้วครับหมวดนี้ทัพฟ้ากับคุณสัญญาอินอ่อน
ค่ายมวย จอพัทริยาครับโดย
ขอบคุณ
อยู่ใน
มีอาจารย์อิทธิ
ครับ
สนามแล้วนะครับ
ชัยอินทยุงนะครับนี่จากค่ายซอกกราว
ให้กำลังใจกันแล้วครับ
จากเชื้อเพลิงปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ขอบคุณท่านนายกเตชินชัยด้วย
ทางด้านของไอ้เจ้าเพชรสยามนะครับ
ครับ
ก็ติดภารกิจกำลังเดินทางแต่ไม่ทราบว่าจะถึงกี่โมงเพราะยังอยู่แถวๆมวกเหล็ก
ส่วนมุมน้ำเงินนะครับ นี่คือเพชรส่องแสง เพชรเจริญวิทย์ครับ
เอาละ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาหรือหัวหน้าคณะ
นี่เป็นลูกหลานจากมหาสารคามนะครับแล้วก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่ต้องการร่วมสนับสนุนกิจกรรมมวยในวันนี้ ก็ส่งรายชื่อมาเลยครับ
เพชรเจริญวิทย์นะครับ นี่อยู่ในการดูแลของมาลัยทองศักดิ์เทวันครับ
เนี่ยอย่างเช่น เสี่ยโบ้ครับ เสี่ยอาทิตย์ทับทิมหินนี่ก็มาสนับสนุนด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะร่วมให้กำลังใจท่านว่าที่สส
แดงนี่จากสุรินทร์ครับน้ำเงินนี่
ศักดาด้วย
นี่
จากมหาสารคาม
ท่านเป็นเจ้าของร้านจักรเจริญผู้ผลิตเส้นได้จำหน่ายปลีกส่งอยู่ซอยเอกชัย76บางบอนหมู่บ้าน SK วันนั้นเขาไปถอดมงคลเพชรสังวานในคนนี้แหละ
อ๋อ
มันมีคาถาดีๆเกือบไปแล้วเพชรสังวานน่ะ ถ้าไม่มีลูกศอกตั้งยกสามนี่เรียบร้อยโรงเรียนของเต่าทองเลยแหละแล้ววันนั้นเต่าทองก็ดูชนะก็ได้ด้วยฮะโชคไม่เข้าข้าง
ลูกศอกลูกนั้นมันชัดเจนนะครับ
ครับ
มาดูครับ
ลูกที่
นี่อาจารย์อิทธิชัยอิทธิยงครับขึ้น
เพชรสวรรค์ดัก
ครับ
มา
ศอกเจ้ากอเต่า
ป้อนน้ำถอดมงคลให้กับทางด้าน
ลูกนั้น
มัน
ของไอ้เจ้า
มันชัดถ้าไม่ได้ลูกนี้
เพชรสยามนะครับ
ถ้าจะยุ่งเหมือนกัน
เต่าโชคดีมากวันนั้นโชคดีมาก
ส่วนน้ำเงินนี่ก็คือมาลัยทองศักดิ์เทวันครับ
วันอื่นก็ชกไม่ดีผมยังชนะเลย วันนั้นโชคดี
อดีตแชมป์มวยรอบอีซูซุครับ
ว่ากลับโชคไม่เข้าข้าง
มีท่าน
เอา อันนั้นมันผ่านไปแล้วนะพี่น้องนะเล่าสู่กันฟัง
เจริญวิทย์ ศรีมนิตนะครับ
เล่าสู่กันฟัง
เจ้าของสีเสื้อ
วันตัดเชือก 1 พฤษภาวันแรงงาน
ครับ
เพชรสังวานเจอวุฒิกร
อุทิกร
แล้วก็เจ้าภูมิใจไทย
เจอ
อยากเจอเจ้าฉลาม
ก็อย่าลืมนะครับ
ฉลามดำ
ดำสมใจแล้ว
โอ้มันจะต้องมีคนหนึ่งโชค
สนใจอยากจะ ลุ้น
เขาว่าคู่นั้นน่าจะเป็นคู่ชิง
ไม่ว่าจะเป็นมวยเป็นหวย
พี่ว่า วันเสาร์พฤษภานั้นตู้แตก
ประเภท
วันรายงานนะครับ 1 พฤษภาช่อง 7 HD ครับ
ชอบลุ้นนี่ ไปเลยครับที่
ติดตามตรงนั้นนะครับ
PAKYOK
ชอบใครก็ไปเชียร์นะครับ
458 ครับ
อันนี้ขอบคุณ
PAKYOK 458 เป็น
ว่าที่ศักดาว่าที่สส
พักยกที่กำลังได้รับความนิยมแต่ว่าอย่าลืมนะครับแอด
ศักดานะครับ
ใจถึง
นำหน้า
ที่ให้สองพิธีกรจากมวยไทย7 สีมาร่วมสร้างสีสันขอบเวทีตรงนี้ครับ
@ sign นะครับ PAKYOK 458 โอ้ยลุ้นตลอดครับ
จะเป็นการมาลืออำนาจครั้งแรก
ไม่มีขั้นต่ำ เดิมพันมวยทุกเวทีครับ
นะครับ อำนาจเจริญไม่ใช่
ครับ
การ
ลืออำนาจ
แต่ผมมาเหมือนบ้านผมอะ
ถ่ายทอดสด ขอบคุณปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่างดีจริงไม่ได้โม้ครับ
ลืออำนาจท่านไปครั้งหนึ่งแล้ว อ่ะจบมวยครับจบมวย
แล้วก็ต้องขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชน
ยกที่หนึ่งครับ
นี่ขอบคุณคลินิกหมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์
เพชรเจอเพชรครับเพชรสยามกับเพชรสองแสง
ผมแดงเพชรสยาม
พยัคฆอำเภอพิสัยมหาสารคามนะครับ
ดีกรีนี่เป็นแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินครับ
ขอบคุณสจเฉลิมพล สิทธิแสงครับหรือว่าสจเรยโสธร
ทางด้านเพชรสยามคนนี้มีประกาศนียบัตรการันตีคุณภาพ
นี่แล้วก็ ต้องขอบคุณบริษัททรงฤทธิ์พรานสปอร์ตจำกัดโดยเสี่ยทรงฤทธิ์กิ่งมะนาว
แชมป์เวทีมวยมาตรฐานครับ ราชดำเนิน
ขอบคุณรัตนบริการโดยเสี่ยนัท
ส่วนน้ำเงินเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ก็มีโอกาสได้ขึ้นชิงแชมป์108
งานน้องพาวแลมโบ้
ปอนด์ ช่อง 7มาแล้วครับ
ขอบคุณวิทยาลัยเทคโนโลยี
แต่ว่าพลาดครับแพ้พยัคฆ์ศักดิ์สตูล
หลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนาศรีสะเกษครับแล้วก็ดูมวยตู้เชียวมวย
ก็ได้แค่ชิงครับวันนั้นคงจำได้ครับ
วันนี้ต่อย 109 นะครับ
ตู้ฝากไปหูรุดเจ็ดสีครับ
ครับ
ดูมวยตู้เชียวมวยตู้ฝากไปหูรุดเจ็ดสีครับ
109
เอา
เพชรสยามแดงนะครับ
แดงนี่เพชรสยามนี่
ที่มันเหมือนกันครับคำหน้า
ดีกรีแชมป์
น้ำเงินนั้นเพชรส่องแสง
ราชดำเนินครับ น้ำเงินนี่เพชรส่องแสงครับนี่จากมหาสารคาม
ฉะนั้นฟอร์มไม่ห่างกันแล้วครับ
แล้วก็มีโอกาสได้
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันเลย
ชิงแชมป์แต่ว่าโอ้ยังไม่ถึงดวงดาวครับ
รูปร่างได้กันเลยครับ
เชียงยืนมหาสารคามครับ มุมน้ำเงิน อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
ยกแรกครับ
กางเกงสีแดง
อาจารย์ ทรงพลจิตเอียดครับหรือว่าพิสิทธิ์ลมโชคครับกรรมการห้ามบนเวที
รูปร่างส่วนสูงก็
ถือว่าเป็น
ปาดหัวตัวเท่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเหมือนกัน
ครูมวยคนแรกของสจโอเล่เลยครับ
ใส่กางเกงชัดเจนครับ มุมแดงก็กางเกงสีแดงแถบขาวเลยครับ
ถือว่าเป็นครูมวยคนแรกของสจโอเล่เลยครับทางด้านของอาจารย์
คู่ก่อนหน้านี้เสือคิงกับ
ทรงพลจิตเอียดนี่กรรมการห้ามคนนี้เลยครับ
เพชรนาเรืองเขาต่อยกันไว้สนุกนะ
เป็นครูมวยคนแรกของสจโอเล่ครับ
ครับ คู่นี้ก็ ต้องสนุกแล้วครับ
ตามร่องเอาไว้ดีนะครับ
ยกแรกก็
เสือคิงกับเพชรนาเรือง
ดูใจอย่างเชิงวัดระยะกันไปแล้วครับ อุ่นเครื่องหรือว่าเผาหัวไปเรื่อยๆครับไปเลยครับเตะขวาติดบัง
ก็เป็นธรรมดาครับมวยไทยยกแรก
ยกแรก แม่วันนี้ทาง
ก็ต้องแบบนี้แหละครับ
พิธีกรโฆษก
ศึกษาท่าทีดูอาวุธ
จากช่อง 7ครับ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
พี่แกะ
ฉะนั้น คนเชียร์ใจเย็นๆครับ
ถอดรหัส เปียกปราจีนครับ
ใจเย็นๆ
นี่ 12 เมษายนครับ
ครับ ตอนนี้อากาศดีมาก
12 เมษายน 2565
สภาพแวดล้อมเป็นใจครับ ปลอดโปร่งในเรื่องของ
ฉลองสงกรานต์ก่อนใครเพื่อนครับที่ตลาดเมือง
ดินฟ้าอากาศและก็ปลอดภัย
ไม่ร้อน
ใหม่
สำหรับพี่น้องที่
อำนาจเจริญครับหรือว่าบขส.
ร่วมกันต่อต้านการแพร่ระบาดโควิด
อำนาจเจริญครับโดยท่านสจ.
-19 เพราะว่าท่านโปรโมเตอร์ผู้จัดว่าที่สส
ศักดาจันเทวาครับโปรโมเตอร์จัดการแข่งขัน
ศักดานี่
แล้วก็ป๋าชุดเกียรติเพชรมอบคู่มวยจาก
ท่านเน้นมากครับในเรื่องของการคัดกรองโควิด -19 ตั้งแต่เช้าชั่งน้ำหนักดีนักมวยทุกคนก็ต้องตรวจ
เกียรติเพชรเจ็ดสีมาให้ครับ นี่ทีมงานพี่นักบินเปรมชัยประสานงาน
โควิด -19 คัดกรองอย่างละเอียดเลยครับด้วยวิธีการ ATK
แล้วก็มีกระบี่มือดีอย่างสารวัตรเดชกิ่งคงคำแพง
ไปตรวจอุณหภูมิไปตรวจ
ทีมงานพี่ดาบไหมรวมโชคครับ
จมูกกันที่โน่น เตาถ่าน
ครับ
ร้านอาหารเตาถ่าน
ยกแรกนี่ดูยังไม่ขยับครับ
สบายใจครับพี่น้อง
ลายนี้นี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับ
ก็เหมือน ทางด้าน คุณสมิงดำบอกแล้วครับ
เพชรสยาม
ไม่ต้องกลัวครับ ติดก็ทานยา
ดีกรีแชมป์
3 วัน 4 วันหายจริงหรือเปล่าสมิงดำอยู่ไหนแล้วอะนะครับ
เวทีมวยราชดำเนินครับ
เขาบอก ติด แล้วไม่ต้องกลัวติดแล้วหาย มาถ้าติดไม่หายยุ่งนะน้องดีเจจอยติดไม่หายก็ต้องหามนะ
ยกแรกครับ
หามไปไหนอ่ะ
เหยี่ยวดำหรือสมิงดำ
เขามีทั้งเหยี่ยวดำมีทั้งสมิงดำ
เมื่อกี้เนี่ยเหรอมีทั้งเหยี่ยวมีทั้งสมิงเลย
ครับผม
อ๋อ
สมิงดำเนี่ยคนนี้ครับเสียงใสๆนะ
อ๋อ
5 วันหาย อ๋อ
นี่ครับ
เขาเป็นมาแล้วเขาเลยมาบอกเลยว่า5 วันหาย
ไม่ใช่หายไปจากโลกนี้นะ
ครับ ผม
หายกลับมาอยู่สู่สังคมนะครับฉะนั้นเมื่อเราอยู่ก็รักษา
อาจารย์สิงห์ดำครับเสื้อสีฟ้า พี่เปียก
ถ้า
ตัวเอง
ปาจีนครับ
ไม่หายก็หามเลยนะ
พี่แกะถอดรหัส
ใส่แมสไว้ใส่แมสไว้
ผมยังไม่เป็นผมยังไม่เคยติดโควิด แค่2 เข็ม
แบบนี้ได้โฆษกพิธีกรจาก
2 เข็ม2 เข็มมาแล้วครับ
ช่อง 7ครับ
เข็ม 3ยังไม่มี
นี่ด้านหลังครับ นักบินเปรมชัยครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ถ่ายรูปขอช่วงพักยกนะครับ
วันนี้ก็ ขอเต็มที่นะในเรื่องการ เติมเต็มอรรถรส ในรายการมวยนัดนี้ให้กับพี่น้องแฟนมวย5 คู่นะพี่น้องครับ ขอทำหน้าที่แค่5 คู่ครับ
นี่ครับอาจารย์สมิงดำเมืองยศดีเจจอยครับ พิธีกรติดขอบสนามครับ
<laughs> ที่เหลือน้องสาว ดีเจจอยสมิงดำเหยี่ยวดำเนี่ย
รับหน้าที่ต่อนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมต้องเดิน
ครับล่าสุดเจอกันที่คำเขื่อนแก้วครับ
นี่ต้องขอบคุณ พี่แกะ
วันนั้นนักบินอะไรยนต์จัด
ถอดรหัส เปียกปาจีนครับ
แต่วันนี้ก็นักบินอีกนั่นแหละเรื่องของการประกบคู่มวยประเภทหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะ ทีมงานของ
12 เมษายน 2565 ครับ
ยกสองครับ
พลประกบ
ที่ เวทีมวยชั่วคราว
มีทั้ง ดาบไหมรวมโชคสารวัตรเดช
ตลาดเมืองใหม่ อำนาจเจริญหรือว่าบขส.อำนาจเจริญนะครับ
ก็เต็มที่นะครับ
ก็เป็นทีมงานชุดใหญ่
ครับ
ที่เขาร่วมกันสร้างผลงานนะครับ
เราดูยกที่ 2นะครับ
ครับ
ยกสองครับ
แดงเพชรสยามจอพัทลียานะครับจากสุรินทร์น้ำเงินนี่
นกมีขนคนต้องมีพวกครับการประกบคู่มวยถ้าไม่มีพวกนี่ยากเลยครับ
เพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นี่จาก
งานช้างเลยแหละ ฉะนั้น
เชียงยืนมหาสารคาม
เพชรสยามกับเพชรส่องแสงครับ
งานง่ายนะครับแอดมิน
มาดู
ต่อให้บอกครับ
ยกที่2เลยครับ คู่นี้เชื่อว่า
มาแล้วเจาะข้างนอกแล้วครับ
สนุกครับ ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด
เพชรสยาม
subscribe ครับ
โอ้โหทันกันเลยครับ คุณเตะมาผมสวนกลับครับ
โดนทำให้สวนกลับก็ขาดทุนแล้วฮะ
ทางด้านของไอ้เจ้าเพชรส่องแสงว่าได้ลอยแล้วนะแต่ว่ามาเจอเจ้าเพชรสยามนี่ไม่ได้ลอยครับดู
ไปดูไปแล้วนี่พอขึ้นยกสอง เพชรส่องแสงนี่ยิ่งต่อยยิ่งโตเปล่า
กรรมการทรงพลเกียรติครับชี้ขาดบนเวทีริ่งนะครับ
แล้วนี่ ได้ลอยหน่อยๆครับเพชรสยามนี่ครับ
นอกจาก action แล้วยังต้องเสียงดังด้วยนะกรรมการนะเพราะว่า action อย่างเดียวนักมวยอาจจะ ไม่เห็นไม่ชัดแต่ว่า
น้องชาวอำนาจเจริญพี่น้องชาวภาคอีสานได้ดู
เติมเสียงเข้าไป กรรมการบางคนเสียงดังอะชกสิไอ้น้องชกสิ
ของดีจากมวยไทยเจ็ดสีครับ โดยการนำของท่านสจ.
นี่ฮะชกสิแล้วครับ
ศักดาจันเท
ดูนะครับ
ไปแล้วครับขวาเข้าไป
วาครับ ว่าที่สส.
ยังติดอยู่นะครับ
อำนาจเจริญนะครับ
ขวาของเพชรสยาม
ใจถึงครับ
ไม่แต่ว่าดูตาเพชรส่องแสงนี่ไอ้ตาไม่มีเหล้าแตงนี่น่ากลัวนะครับ
โอ้ได้ทั้งบูแล้วโอ้ยปัดกับแข้งครับคิดพร้อมกัน
โอ้ยนี่ครับ แม่คู่นี้ครับถือว่าหนั
ปัดกับแข้งออกมาไว้ไหวแล้วครับขวาเข้าไป
กทั้งคู่ครับ
ติดข้อศอก
หนักทั้งคู่ครับ
ดีกรีแชมเปี้ยนนะครับกางเกงสีแดงนี่แชมป์ราชดำเนิน
เริ่มจะ แม่ แววมาแล้วครับลูกหนักของเจ้าเพชรส่องแสงเลยครับ
แต่แชมป์ก็แพ้ได้ชนะได้ครับ เป็นแชมป์ไม่เกี่ยวนะฮะ
ประเภทหนักแรงครับ
ไม่มีคะแนนพิศวาสคำว่าแชมเปี้ยนครับ
วันนี้เจอแชมป์ราชดำเนินครับ แดงนี่ถือว่าดีกรีแชมป์
ดูที่อาวุธครับ
สยามบีบพื้นที่เข้าไปครับโดนฮุกซ้าย
ราชดำเนิน อุ้ยดูครับจิ้มลำตัวครับ
เอาละครับเอาคืนด้วยหมัดครับ 1-2 ไม่แรงครับแค่คัน
ดูแล้วนี่น่าจะเป็นงานหนักของไอ้เจ้าเพชรสยามนี่ครับแต่ว่าเพิ่งยกสองนะ
เริ่มเข้มข้นเริ่มเข้มข้น เต็มที่เลยน้องครับ
นี่เพิ่งยกสองครับแรกเลยครับแรกเลยครับ
มาคนละทีครับโอ้โห
แม่ลูกนี้
เล่นเชือกครับ
ไม่มีเชือก
นักมวย ทดสอบเล่นเชือกครับ
ไม่มีเชือกก็ตกหน้าเราเนี่ยแหละครับ
แลกกันหนักๆครับ
นักมวยเขากะระยะว่าข้างหลังเขามีเชือกครับปล่อยให้เล่นเชือกเลยไปแล้วได้เตะยกบังไว้ก่อนครับเพชรสยาม
ยกสอง
คนละทีครับ
ลงไหมลงไหม
ลงจนได้
จะอยู่ไหวเหรอยืนขาเดียวอ่ะ
แม่วันนี้มาส่งแข็งแกร่งแข็งแรงครับ
ไม่เป็นไรครับสู้กันใหม่
ลูกหลานจากมหาสารคาม
ได้ใจแล้วครับ
ของมันโดนกันได้ครับ
ครับบ้านเดียวกับผู้กองรัฐสารคามครับ
ได้ใจแล้วครับเร่งเกมครับกรรมการ
แม่หลอกด้วยครับหลอกจะเล่นขวาที่ไหนได้ซ้ายมาคืนขวาเอาคืนไป
โอ้โหดูครับ
ไม่ต้องคิดนานครับ นี่นักมวยเวทีหน้าบกส.อำนาจเจริญแห่งนี้
คู่นี้นี่ถือว่า
นักมวยชกไปด้วยได้ยินเสียงโฆษกผู้บรรยายไปด้วยแต่ถ้าไปใน
ยกสองนี่ใส่กันหนักๆแรงๆครับ
ห้องส่งช่อง 7 บอกไว้ก่อนเลยท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียงโฆษกผู้บรรยายเลยนะครับ
ไม่มีครับ โอ้ย หลุด
ในห้องส่งนี่เสียงจะเงียบมิดเลยครับ
คืน
โอ้ยดูครับ
แม่ลูกคืนของเพชรส่องแสงนี่เต็มหน้าอกเลยครับ
คืนด้วยขวาครับ
นักมวยมีหน้าที่ชกกันกรรมการก็ทำหน้าที่ไป
ถือว่าแก ซ้ายได้ขวาดีครับ
โฆษกปล่อยเสียงออกหน้าจอช่อง 7 SD อย่างเดียวเลยครับ
นี่ข้างล่างมี เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับเพื่อนร่วมค่าย
แต่ที่นี่ ได้บรรยากาศครับมาต่อยหมัด 1-2 เข้าจับในครับ
นี่ครับ
หมดยกที่2เข้มข้นแล้วครับท่านผู้ชม
ยก
นำมาที่นี่แล้วเสียงเราไปออกสนามนะ จะจ้างมาทำไมเนี่ย
นี่อาจารย์อิทธิชัยอิทธิยูครับ
เขาต้องการตรงนี้แหละครับ
โอ้วันนี้ผู้บรรยายจาก
พักชมโฆษณาครับ
ช่อง 7โอ้ยโคตรมันครับ
ครับ
ดีเจจ๋าดีเจจอย
พี่เปียกปาจีนพี่แกะ
ครับฟังเสียงหวานๆหน่อย
ช่วยพี่หน่อย แต่พอพี่มานี่ขี้เกียจเลยนะ
มีผู้เดียวแหละเสียงหวานๆ
ต้องยกให้เพิ่นสะก่อนเพราะว่าปรมาจารย์
มาลัยทองศักดิ์เทวันครับ
ป่าเปียกนะคะไม่ได้เจอกันหลายปีมาก
นี่ครับ
โอ้ขึ้นฮอดขึ้นฮอด
ๆค่ะขึ้นฮอดกันคือเก่าเหมือนเดิม
โฉมหน้าของอาจารย์ทรงพลกิจเกียรติครับ
ขอบคุณป่าเปียกด้วยนะ
ครูมวยคนแรก
ขึ้นฮอดคือ
คะขอบคุณพี่แก
ของสจโอเล่ยโสธร
เก่า
บนเวทีนะคะเป็นหน้าที่ของเพชรสยามกับเพชรส่องแสงคู่ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของเพชรนำโชคสจต้องปาจีนเจอกับ
ตอนนี้ก็เป็นกรรมการในชุด ส่งเสริมกีฬามวยจังหวัดยโสธรนะครับโดยการนำของอาจารย์สุนทรศรีโบรา ตอนนี้อยู่ในช่วงพักยก
ราชันสจโอเล่ยโสธรนะคะนี่คือศึกรวมพลคนอำนาจเจริญดาวรุ่งเกียรติเพชรบวกนักบินอะไรยนต์บวกสจารุวรรณ
ฉลอง
นี่
สนามมวยชั่วคราวอำนาจเมืองใหม่บกสอำนาจเจริญกับเปียกคะพื้นที่ตรงนี้
สงกรานต์ ก่อน ใครเพื่อนครับ
น้องจอย
ครับ
วันนี้มันรวมเพชรเลยนะเท่าที่ดูนี่นะ
ครับ
เพชร6-7 ตัวเลยนะ
ครับผมนี่คือดาวรุ่ง
ขาดอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ขาดโคตรเพชรนะ
ครับ
ไม่มาครับ
วันนี้แฟนมวยก็มากันเยอะ
ขอบคุณสำหรับป่าชุนเกียรติเพชรด้วยนะคะทีมงานเกียรติเพชร
ครับ
กาศ
ครับ
นักบินอะไรยนต์ดาบไม้
โดยรอบครับ นี่ดูบรรยากาศครับ
รวมโชคสารวัตรเดช แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะท่านนี้เราได้ดูมวยดีวันนี้ท่านว่าที่สสศักดาจันเทวานะคะ
น้องดีเจจอย
จ้า
มีวันนี้แล้วที่เมืองอำนาจจะไม่อีกบอ
นี่ครับผู้หนุ่ยเมืองอำนาจ
มีอีกตัวเนาะ
ต้องใหญ่กว่านี้เด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
ครับ
ขอบคุณครับท่านสจว่าที่สสนะครับสจ คนใจถึงพึ่งได้
ครับ วันนี้โฆษกทีมผู้บรรยายคู่ไฮไลท์จะเป็นของมวยไทยเจ็ดสีกรรมการเป็นกรรมการที่นำทีมโดยสุนทรศรีบุรา
ไปจะเป็นยกที่3นะครับ
จากศึกมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์นี่
อตก ชุ
โฆษณาให้ด้วยเลยครับ
ดอตกนะครับ
นะมาดูว่าเพชรสยาม
ยก3 ครับ
จอพัทยากีฬาสยามนะครับเจอกับ
เพชรสยามกับเพชรส่องแสง
เพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามมาตามต่อยกที่3 นะครับ
เพชรไหนครับเจิดจ้า ไถลายสุดวันนี้
นี่อย่าลืมนะครับ
กรรมการทรงพลให้สัญญาณครับ โอ้หลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันจริงๆคู่นี้ครับ
สนใจอยากจะเดิมพันมวยครับนี่กดเข้าไปครับ
ไป
ใครจะเป็นเพชรแท้ครับ
แอดไปที่ PAKYOK 458 แอดไปที่
คล้องแล้วครับขึ้นบนไหม
PAKYOK
เหน็บครับเหน็บคืน
458 ครับในยกที่ 3นะครับ
เหน็บเข้าไป ไอ้ไหมเอาไหมเหน็บเข้าไป เก็บคืนโยนศอกครับ
ยก3นี่พยายามที่จะ
มีเสริมศอกแล้วเพชรสยาม
เปลี่ยนเกมครับไอ้เจ้าเพชรสยามนะครับพยายามที่จะคล้องในครับมาอาชีพถนัดก็คือเข้าในครับ
หลุดออกมาได้ โอ้ โจมตีแล้วครับเข้าสามเหลี่ยมแล้วขวางหน้าแล้วแทง
เพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามนะครับ
เปิดแล้วครับแรกแล้วไปเลยครับ
ยกที่ 3นะครับ แดงเพชรสยามแชมป์ราชดำเนิน
แผนเปิดแล้วยกนี้ถือว่าเปิดเกม
มาดูได้ลอยแต่ว่าลูกเก๋าครับ
คิดไวเลยครับซ้ายมาซ้ายคืน เอาวงใน
ลูกเก๋านี่ต้องยกให้ไอ้เจ้าเพชรส่องแสงครับตาไม่มีเล่าเต็งครับ
ล็อก ตีมาจะบิดเหลี่ยมครับรออยู่ข้างเชือก เอาตีเข้าไป ตีได้ก็จะให้ตีนะครับถ้าตีไม่ได้ก็จะแยก
รู้สึกว่า มวยเข่าเริ่มจะมาเลยครับเพชรสยามมวยเข่าเริ่มจะมาเลยครับ
ปล่อยตัวออกมานี่ถือว่าเพชรสยามลุยก่อนเลยครับ เพชรสองแหยงรอจังหวะคืนซ้ายต่อซ้าย
ดูครับซ้ายครับ
เอาล่ะครับ ว่ามา อยู่กับเพชรสยามซ้ายมาซ้ายคืน
โอ้ย
เอา
เอาละครับ
เริ่มอัด
คล้องแล้วกด
เริ่มบี้นะครับทางด้านของเพชรสยามครับมวยเข่าครับ
แยกกันครับ คนละเม็ด แยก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 ปล่อยมือปล่อยมือ
ยกที่ 3นะครับ
ปล่อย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 
เอาละครับเข้มข้นจริงๆครับ
ยกที่ 3ครับ โอ้ย
ไป
มาดักด้วยขวาครับ
โอ้ยศอก วงใน วงในกด
เอา
กดกดออกข้างไอ้เหน็บเหน็บเวียง
มา แกสู้ในครับ
เวียงเอา
โอ้เพชรส่องแสงสู้ในครับ
ออกข้างหลังกันแล้วครับ
ไม่หนีแล้วครับ
นี่เขาเรียกว่าเป็นออกเหลี่ยมฮะเหลี่ยมวงใน
นี่ใช้แรงเยอะนะแบบนี้ใช้แรงเยอะนะ
ยกที่ 3ครับ
ทางกูซ้อมดี
ติดครับขวาติด
แดงเพชรสยามจอพัทยา
เรื่องแรงรับประกันนะครับมา
ของอาจารย์กิติชัยทิพยุงครับ
ซ้ายไป
ก็ยังบังอยู่ครับยังบังได้เพชรส่องแสงคือ
เถียงปีหัวใจนะครับโต้ทุกดอกเถียงทุกเม็ดนะครับเพชรส่องแสง
โอ้
ไอ้ หมัดกับแข้งไปจับ
แรกแข้ง
เตะเข้ามาเกี่ยว
เอา โอ้ยลูกนี้ครับมันน่า
อัดเข้าไป ไม่ มีแขนนี่เข้าคอฮะ
คิดมันน่าคิดครับ เริ่มโต้กันหนักโต้กันแรงครับนี่แหละครับ
โอ้มีลำหักลำโค่นทั้งคู่สายหนักเหมือนกันครับเพชรสยาม
แม่เตะกันมันฮะ
เสน่ห์ของ
ยกซ้ายหน้าและสปีดแข้งหน้าเข้าไป
ศึก
แลกแข้งนี้
เกียรติเพชรครับ
จับเจ้าเข้าไปเจ้าเข้าไป
สุดมันเลย
ถือว่าเป็นเสน่ห์ของศึกดาวรุ่งเกียรติเพชรครับ
โบโบ ได้ใจแล้วครับชกอย่างนี้ฮะ
โดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรครับ
คุณทีผมทีครับ
ได้ใจว่าที่สสไปแล้วครับ
โอ้ยซ้ายครับ
นี่ฮะ
มีศอกเสริมครับ
ว่าที่สสบอก
มีศอกเสริมครับไอ้เจ้าเพชรสยามมุมแดงครับ
ถ้าชกกันดีอย่างนี้ฮะ
นี่ยกนี้
เดี๋ยวคิวหน้าเชิญอีกเลยครับขอคู่นี้อีกเลย
นี่ครับ
นัดมาดวลแข้งครับ เน้นแข้งเลยล้วนๆ
ไม่ยอมครับนี่ครับ
ไปเลยครับ
ซ้าย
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 ขวา
ครับอ้าวคืนด้วยขวาครับ
โต้มา
แดงนี่มีซ้ายครับเพชรสยามน้ำเงินนี่โต้ด้วยขวาครับแม่ถือว่าอาวุธยังทันครับ
คุณมาผมคืน โอ้บีบหัวใจจริงๆครับยกสามอยู่นะเนี่ย
นี่ยกที่3นะครับ
ยังเหลืออีกสองยกครับนี่เป็นช่วง ยกสามซ้ายเข้าไป
ซ้ายครับเพชรสยาม
หมดยกที่สามปรบ่มือแล้วครับท่านพี่น้องอยู่ทำไมล่ะครับชกกันอย่างนี้ฮะ
หมดยกที 3
โอ้เน้นแข้งครับยกนี้แข้งล้วนๆครับ
ดูครับบรรยากาศครับ บรรยากาศครับ
พักชมโฆษณาจะจอจ๋า
ขอบคุณค่ะปาเปียะขอบคุณค่ะพี่แกะค่ะ นี่คือคู่มวยดาวรุ่งเกียรติเพชรนะคะ
นี่ครับบรรยากาศ
4-5 คู่ให้แฟนๆหมัดมวยได้
ตลาดเมืองใหม่ อำนาจเจริญครับ
ดูได้ชมกันต่อเนื่อง หลังจากที่เราเริ่มมาตั้งแต่5
เซียนเดินสายครับ
โมงกว่าๆไม่ว่าจะเป็นพี่สมิงดำเมืองยศคุณเหยี่ยวดำแล้วก็ดีเจจอยอยู่ในส่วนของคู่มวยประกอบรายการ
เดี๋ยวซูมให้ด
แล้วก็ช่วงนี้เป็นโหมดของดาวรุ่งเกียรติเพชร 5 คู่ต่อเนื่อง
ู การเทรนของอาจารย์อินทชัยอินทยุงครับทางฝั่งแดงครับ
ให้ FC แฟนคลับของเราที่ดูที่ชมอยู่ที่
นี่บอกว่า ยกสี่นี่ต้องเดินนะอย่าถอยนะอย่าถอยนะ
อำนาจเจริญตอนนี้แฟนมวยจากทั่วทุกสารทิศรวมไปถึงทางเพจทาง Facebook
นี่ครับมาลัยทองศักดิ์เทวันครับทางฝั่งเพชรส่องแสงครับ
ที่ ขจรกระจายไป ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกหีลายๆเพจหลายๆ
ม ขวาหนักๆโต้เน้นๆครับทางด้านเพชรส่องแสงครับ
Facebook นะคะขอบคุณทุกๆท่านด้วยค่ะ
ครับ บอกพี่มิรักแฟนมวยที่เชียร์และชมคนเชียร์แดงก็เชียร์ไปเชียร์น้ำเงินก็เชียร์ไปครับ
ค่ะ
แต่กรรมการเขาไม่มีเชียร์มุมไหนครับไม่มีสีเสื้อไม่มีหน้าเสือครับ
แดงนี่เพชรสยามจอพักกีฬาน้ำเงินเพชรส่องแสงเพชร
ไป
นี่ครับพิธีกรจากช่อง 7ครับ
เจริญวิทย์นะพี่แก่เนาะ
ที่เปียกปาจีนครับวันนี้มา
เราจะจี้กรรมการไว้ตลอดอย่างนี้แหละครับ
เสื้อสงกรานต์ครับที่แก่ถอดรหัสอาจารย์ศรีพิจาร
ไม่มีสีเสื้อ
ยศ
พี่เลี้ยงลงครับ
ไม่มีหน้าเสือ
ค่ะ
พี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยง
มา ดู
ต้องตามกติกาครับตามกติกา
ยกที่ 4ครับ นี่ครับ หนุ่มก๊อฟสารคามครับ
เชิญป๋าเปียกกับพี่แก่ต่อเลยค่ะ
โปรโมเตอร์ดังทาง
ขอบคุณจ้าจอจ๋า
ฝั่งสารคาม 101ครับ มาลุ้นมาเชียร์ทางฝั่งน้ำเงินครับ
ยกสี่
โอ้เบียดเบียดเลยครับสนุกจริงๆคู่นี้ครับ
ใครจะเป็นสุดยอดของเพชรครับเขาว่า
ดู
เพชรที่ดีที่สุดในโลกนั้นอยู่ที่เบลเยียมแต่วันนี้
โอ้นี่เสียงแตกครับ เซียนมวยนี่เสียงแตกครับ
เพชรสยามกับเพชรส่องแสงใครเป็นเพชรที่ดีที่สุดของอำนาจเจริญ
เซียนมวยนี่เสียงแตกนะครับ
ต้องขอบคุณโปรโมเตอร์ชูเกียรติเพชรแล้วครับ ที่มอบหัวใจมวยระดับแชมเปี้ยน108 ปอนด์มาให้พี่น้องได้ชมกัน
12 เมษายน 2565 ฉลองสงกรานต์กันที่
ขอบคุณโปรโมเตอร์ชูเกียรติเพชร
ยกสี่ครับ
ตลาดเมืองใหม่อำนาจเจริญโดยท่านสจ.ศักดาจันเทวาแล้วก็ทีมงาน
ตัวซ้ายไปก่อนเลยครับซ้ายหน้าเพชรสยาม ซ้ายหน้า
นักบินเปรมชัย
เอา ไปแล้วสองครับ
เอายกที่4ครับแดงเพชรสยาม
ขวามาขวาไปขวาแล้วตีไม้โดน
น้ำเงินเพชรส่องแสงครับ
โอ้ยมีศอกด้วยครับ
ศอก โอ้มีศอกสั้นครับเพชรสยาม
เพชรส่องแสงพลิกเหลี่ยมเอากลับมากระชากคืน
โอ้ อย่างนี้เขาเรียกว่าหักมาเสียบ
โอ้โหเอา
ดูครับเหลี่ยมนี้ครับไอ้เจ้าเพชรส่องแสง
หักแล้วเสียบ
นี่ฮะ ได้คนละแบบดีคนละอย่างแต่ว่าต้องดูกันต่อไป มันต้องดูกันถึงยก5เลยแหละคู่นี้ฮะ
เห็นหน้าเห็นหลังยกนี้ครับ
เอาแล้วครับต่อยมาขวามาขวาคืน
โอ้โห
ต่อยมา เอา ไล่ต้อนเข้ามาครับเพชรสยามเตะมาครับ
ยกที่4ครับ
เพชรสอง
มันแล้ว
เตะคืนโอ้เฉียดไปเฉียวมาเหมือนกัน
มันแล้วจ้า
มันนะฮะบีบหัวใจ
ขอมันอีกหน่อยขอมันอีกหน่อย
โอ้ต่อยแล้วก็จั
อีกหน่อย
โอ้ย
อีกหน่อย
บเตะเข้าไป
โอ้โหแม่คู่นี้นี่
โอ้ต่อโต้ทุกดอกเก่งทุกเม็ดทั้งสองคนเลยฮะ
ชกกันชนิดที่สมศักดิ์ศรีดีกรี
คุณพี่ผมพี่ละ
โอ้ยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำครับ
แชมป์ ราชดำเนินนะครับทางด้านเพชรสยามนี่ครับ
เรื่องกินเปล่าอย่าหวังครับ
ซ้ายโต้ขวาคืนมาขวามา
ดึงครับ
เดี๋ยวเฉียดครับ
โชว์สายตามีดึงครับ
เชื่อเฉือนครับ ถือว่าเชื่อเฉือนนะครับ
ทางด้านของเพชรส่องแสง
ขวา
โอ
คืน้
พูดแล้วจ้าโอ้ย
ซ้ายซ้าย
โต้ตลอ อยครับ
อ๋อ
เพชรส่องแสง
โอ้ลุ้นไปด้วยเลยครับพี่น้องแฟนมวย
แดงเพชรสยามครับแม่ดูวันนี้แกตั้งใจครับ
คู่นี้คู่ดีจริงๆครับ
ดูแกตั้งใจครับทางด้านเพชรสยามนะครับ
ชิงเหลี่ยมชิงจังหวะสาดแข้งกันนี่ครับเบสิกการเตะต่อยมาล้มในแทงแทงแล้วขวางไว้ครับ
เดี๋ยว
ดูครับมาดูต้องยอมรับหัวใจของไอ้เจ้าเพชรสยามครับ
แม่ เชื่อถือจริงๆครับ
โอ้แกประเภทใจเกินร้อยครับ
ถือว่า ทั้งอาวุธทั้งจังหวะไม่มีใคร
เตะขวาโดนกระโต้
ให้โอ้ ดึงก้านคอ
โอ้
แม่โดนศอกครับคนเตะก้านคอโดนศอกครับ แยกไหมแยกไหมแยกดีกว่าครับต่างจังหวะวงนอก
ตอนนี้นี่ต้องดูไปถึงอาวุธมวยดูไปถึงพละ
สนุกกว่าเยอะเลยครับ
ต
กำลังเลยคีรับ
ไม่ได้ครับการแยกเลยครับไม่ให้อู้ฮะ ไม่ให้เผาเวลาจุ่มมาซ้าย
นี่ครับพยายามออกซ้ายครับเพชรสยาม้
โอ จี้เข้ามาครับ ไล่มาเรื่อยๆครับซ้ายและมีขวา
มวยคู่นี้นี่จบยังไงครับ
ก็ยังเลาะเล็มไปเรื่อยๆครับเพชรสยาม
นะเกมยังไม่จบนะนี่ยกที่ 4ครับ
เพชรส่องแสงนี่รอจังหวะสองครับยกบังไว้
ต้องชื่นชม
เพชรสองแสงนี่รอคำโตๆครับ
ทั้งคู่เลยครับแดงนี่ชก
รอคำโต
ประเภทขาแรกขาลุยครับส่วนน้ำเงินนี่ตั้งรับนี่
โตไหมโตไหมโต จับโตไว้เอาไม่โต
โต้สวยครับโอ้ยจังหวะนี้ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าโต้ทุกดอกเถียงทุกเม็ด
อ้าว ใครได้
เปิดเกมเดินบีบเหมือนเดิมครับบีบเกมเข้าไปช้าๆครับเพชรสยาม
ใครได้ครับ
ปลายยกแล้วซ้ายยังติดอยู่ครับอีกชุดไหมอีกชุดไหม
ต่อคอย
อีกสักชุดนะ
ต่อเล่นเกมอยู่ครับ
แฟนมวยก็พยายามให้เพชรสยามได้เดิน
ซ้ายขวา
โต้นะครับ
ต่อยมาต่อยมา ขวาเจอขวา
เพชรส่องแสงโอ้ยโตเม็ดนี้ครับ
เบรก
โตเม็ดนี้ครับ
เบรก เวลาก็จะหมด
หมดยกที่สี่ครับ
ยกครับ สุดมันครับสุดมันครับปรบมือหน่อยเล
ยังเหลืออีกยกเดียวครับให้น้ำด่วนเลยครับ
ย
ต้องยอมรับเลยครับ
พี่เลี้ยงให้น้ำด่วนเลย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับท่านสจโอเล่ เฉลิมพรสิทธิแสงจากฝั่งยโสธรด้วยนะคะ มาให้การสนับสนุนให้กำลังใจกับท่านว่าที่สสศักดาจันเทวา แล้วก็ขอบคุณไปยังท่านนายกกายสิทธิชัยหาวงศ์ด้วยค่ะ
นี่บรรยากาศ
ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับท่านกำนันนครบุญกัน
โดยรอบ
ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมือง
โดยรอบนะครับ
อำนาจเจริญครับขอบคุณนะครับท่านกำนันนคร
ตลาดใหม่
บุญกันนะฮะ
ตลาดเมืองใหม่ อำนาจเจริญครับหรือว่า
ผมอ่านตามที่เขียนไว้ครับ
ที่รถบขส.
ผิดพลาด
อำนาจเจริญนะครับ
ขออภัยด้วยนะครับกำนันนครบุญกันครับ
วันนี้ทางโปรโมเตอร์ศักดาจันเทวานะครับ
ท่านเป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองอำนาจเจริญของเราครับ
แล้วก็ทางโปรโมเตอร์ชุดเกียรติเพชรมอบ คู่มวยจาก
มาร่วมสนับสนุนรายการในวันนี้ด้วย
เกียรติเพชรครับ 4 คู่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณ PAKYOK
สี่ยกผ่านไปแล้วครับ
458ครับพักยกที่กำลังร้อนแรงครับ ไม่มีขั้นต่ำครับ PAKYOK 458 แอดนำหน้าแอดไซแอดไซนะครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถ้าท่านเห็นว่ามวยคู่นี้ต่อยกันสนุกขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่างดีจริงไม่ได้โม้ครับ
ขอบคุณมากครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงครับสิ่งที่เราเป็นทุกข์อยู่เวลานี้คือกรรมการที่ให้คะแนนอยู่ขณะนี้ครับ
ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชน ขอบคุณคลินิก รับรักษาโรคริดสีดวงต้องสุทัศน์การแพทย์ นี่แล้วก็ขอบคุณสจเฉลิมพลสิทธิแสงครับหรือว่าโอเล่ยโสธรชื่อนักมวยแกชื่ออะไรนะ โอเล่อรวมโชคโอเล่อรวมโชคครับนี่ต้องถามอาจารย์สิทธิ์ครับโอเล่อรวมโชคนะครับก็ให้การสนับสนุน ในการ โอ้ 25 ไฟไม่แพ้เลยนะโอ้แพ้ไฟเดียวอ้าว
ดูเยอะลงครับ ยกสุดท้ายครับโอ้ตัวนี้ดีกว่า
นี่ขอบคุณเฉลิมพลสิทธิแสงครับว่าที่สส
เนื้อดีกว่า เนื้อมันดีกว่าตัวเมื่อกี้
ยโสธรนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณบริษัททรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตจำกัดโดยเสี่ยทรงฤทธิ์กิ่งมะนาวขอบคุณ
อ่ะ ความหนักใจนั้น
รัตนบริการโดยเสี่ยนัทนะทีมงานน้องพาวแลมโบ้แล้วก็ต้องขอบคุณ
มีหนักใจแน่ครับ เพราะว่าสี่ยกนี่ ยังดูไม่ออกครับสุดท้าย
นะ นี่ทางด้านของวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา
ใครชูมือครับ
ยาฉีดมีมาหรือยังคู่นี้ฮะ
ขอบคุณสวัสดิ์จิตราชาสุวัฒน์พันยางพร้อมด้วยดูไปตู้เชียร์ไม่ตู้ฝากไม่หู
ไปครับ 3 นาทีสุดท้าย
รุดเจ็ดสีครับ
เฉือนเฉือนอีกยกครับ
ยกสุดท้ายครับ
ยกห้า
แดงเพชรสยามนะครับ
มุมแดงเพชรสยามครับ
น้ำเงินเพชรส่องแสง
น้ำเงินเพชรสองแสง
มาฉลองสงกรานต์อำนาจเจริญครับ 12 เมษายน 65ครับ
มวย สุรินทร์ครับอำเภอปราสาทกางเกงสีแดง
แดงนี่จากสุรินทร์น้ำเงินนี่จากเชียงยืนมหาสารคามนะครับ
น้ำเงินเชียงยืนมหาสารคามครับเพชรสองแสง วันนี้นำทีมมาโดยมาลัยทองศักดิ์เทวันแหละครับ
เล่นหมัดแล้วครับเพชรสยาม เปิดปล่อยตัวออกมานี่ หมัดแล้วครับ
ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับเพชรสยามต้องหมัดแล้วก็ศอกครับ
ไล่แล้ว โดนล็อกครับ เพชรสองแสงล็อกด้วยซ้ายแล้วกดเข้ามาครับกดไม่ให้ตี เดินต่อครับ สนุกนะครับมวยคู่นี้ต่อยกันสนุก ตั้งแต่ยกสองมาแล้ว
ไม่ยอมครับแชมป์ราชดำเนินไม่ยอมครับ
ยิงหมัดขวา
ทั้งคู่ทำหน้าที่ได้เต็มที่แล้วนะครับ
หมัดขวาโดน
มาโดนโต้โดยแข้งครับ
เข้าไปซับศอกซ้าย
วันนี้เราถือว่าทางด้านของเจ้าเพชรส่องแสงนี่แกชกละเอียดครับ
โดนรวบครับ รวบแล้วเขย่า รวบแล้วเขย่าครับเพชรส่องแสง
พยายามเอาลูกเก๋าเกมครับ
จะเป็นคุกเข่าเขย่าขวด
มาช่วย นี่ถือว่าประเภทเก๋าเกมครับไอ้เจ้าเพชรส่องแสงรายนี้ครับ
เข้าไปอ่ะ โดนบล็อกแล้วครับถูกบล็อกแล้ว
สิทธิ์ของ มาลัยทองศักดิ์เทวัน แล้วก็มีท่าน
บล็อกแล้วเขย่าเหมือนเดิมครับ
เจริญศรีวณิช เจริญวิทย์ศรีวณิชนะครับ
ผ่านไปแล้ว1 นาที
ให้การสนับสนุนครับ
ของยกห้า
ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับ
ยังต้อง
นะยกสุดท้ายไม่ยอมครับ
เคลื่อนไหวตลอดฮะทางด้านเพชรส่องแสง
แต่ว่าเพชรสยามนี่แก
การเคลื่อนไหวเพื่อให้คู่ต่อสู้นั้นต่อยหมัดยากครับคลำเป้ายากนิดนึง
ถือว่าไม่ท้อนะ ไม่ท้อครับ ขอสักหมัดไหม ขอสักหมัดไหมครับเพชรสยามครับ
คู่นี้ลงเฟซนะครับเมื่อเช้า
ครับ
ช่วงชั่งน้ำหนัก ลงเฟซ ท่านว่าที่สส ศักดา
ด้วยหัวใจครับ
โปรโมทที่ร้านอาหารเตาถ่าน
กับเตาถ่านโคขุนนะ
ต่างคนต่างมั่นใจ
อยู่ใกล้โรงแรมเรือนคำคู่กันนะครับ
ดูไม่แลกไม่ปะทะเลยครับทางมุมน้ำเงินนะครับ เพชรส่องแสงครับ
ขอบคุณว่าที่สสศักดาด้วยนะครับที่ ต้อนรับขับสู้ได้อย่างอบอุ่น ด้วยน้ำใจมิตรไมตรีดีเยี่ยมเลยนะครับขอชื่นชมครับ
ทรงพลจิตเกียรติครับหรือว่าพิสิทธิ์รวมโชคครับกรรมการห้ามบนเวทีครับ
มองหน้าก็รู้ใจแล้วนะครับมวยคู่นี้
รู้สึกว่า
มาครับมาเห็นกันช่วงปลายๆครับ
ครับ
โอ้โหนี่ครับนี่ลูกนี้แหละครับที่
ปลาย เรียกว่าปลายเกมแล้วครับยก 5
เพชรสยามแกแก้ไม่ตกครับ
2 3 4 นั้นสนุกมาก
นี่ลูกโต ลูกแข้งของไอ้เจ้าเพชรส่องแสงครับ
ยกนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นแล้วครับ
เคยมีโอกาสขึ้นชิงแชมป์ช่อง 7กางเกงสีน้ำเงินครับ
ใช่ครับ
ปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้หน่อยให้กำลังใจกันครับ
ชิงกับพยัคฆ์ ครับ
อาจารย์อิทธิชัยครับ
เต็มที่แล้วครับ
ถือว่า
มาลัยทองศักดิ์เทวันอาจารย์ทรงพลกิจรวบรวมคะแนนครับ
เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีสงกรานต์ปีใหม่ไทย
ครับ
ได้ดูมวยก็เป็นความสุขแล้ว
กรรมการบนเวทีทรงพลกิจเจริญ3ท่านเห็นชัดเจนแล้วก็ไปแล้วครับมุมน้ำเงิน
ไปที่มุมน้ำเงินครับ
เพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์เป็นฝ่ายชนะคะแนน
เพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ครับ
ทางด้านเพชรสยามจอพัทยาไปครับ
ครับมาลัยทองศักดิ์เทวันครับมา
แต่งตัวหล่อเพื่อ
ก็แสดงความ
ถ่ายรูป
เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ขึ้นมาร่วมแสดงความยินดีกับ
ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับอ้าวบันทึกภาพครับทีมงานผู้ชนะ
เพื่อนร่วมค่าย
ถ้าจะแตกเต็มคนละ 4-5 พันก็ไม่ว่านะ
ครับดีครับ สรุปเป็นเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์
ตาม
ครับ
นะครับเป็นฝ่ายชนะ
สบายครับ
นี่ติดตามผลงานของเขาครับ
คะแนนไอ้เจ้าเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามครับ
ว่าครั้งต่อไปเขาจะต้องไปชกกับใครหรือว่าเจอกับใครดีเพชรสองแสงค่นนี้ครับ
ฝากผลงานของเจ้าเพชรส่องแสงครับที เวทีมวยนะถ้าชกออกตู้ก็น่า
คู่ต่อเนื่องครับ
ครับเป็นไฮไลท์ในวันนี้นะครับที่พี่น้องแฟนมวยรอคอย
จะเป็นช่องเจ็ดนะครับ
อยากดูอยากชมครับ
โอ้มีอาชีพด้วยใช่ไหม
ทีมงานนักบินอะไหล่ยนต์ทีมงานดับไหมรวมโชคสรวเดช และโปรโมเตอร์ผู้จัดวันนี้มอบความมันให้พี่น้องกับคู่เอกนำรายการต่อไปนี้ครับ
คงจะลาไปด้วยบรรยากาศตรงนี้ครับ